พิชิตชัย ได้ พระจันทร์ฉาย ติวหมัดรับมือ รามาดาน พิชิตชัย พีเคแสนชัย อดีตดาวดังมวยห้ายกวัย ยี่สิบแปด ปีจากมหาสารคามได้โอกาสกลับมาขึ้นสังเวียนลุ้นล่าชัยชนะไฟที่สองพบกับคู่ชกต่างวัย รามาดานออนดาส ดาวจรัสแสงฟอร์มแรงวัย สิบเจ็ด ปีจากเลบานอน โดยจะวัดฝีมือกันภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ในศึกวันลุมพินี หกสิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิชิตชัยที่เคยตัดสินใจเลิกชกมวยไทยไปแล้วในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัดสินใจหวนกลับมาสวมนวมขึ้นสังเวียนอีกครั้งหลังเห็นเพื่อนรักอย่างสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งที่กลับมาจากการแขวนนวมก่อนหน้านี้สามารถพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้จากการกวาดเงินล้านในศึกวันลุมพินีก่อนจะได้โอกาสประเดิมไฟแรกในศึกวันลุมพินี สี่สิบแปด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและเอาชนะเมดาดคานซาเดคู่ชกจากอิหร่านไปได้ด้วยฟอร์มอันน่าประทับใจไฟที่แล้วยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นมากครับตอนขึ้นบนเวทีทำตัวไม่ถูกเลยเพราะเสียงเชียร์ดังมากผมรู้สึกดีใจที่มีแฟนๆรอการกลับมาของผมเยอะขนาดนี้แต่อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกกดดันด้วยเพราะเป็นการชกสามยกครั้งแรกของผมส่วนภาพรวมผลงานถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็มีเรื่องการป้องกันตัวที่ผมมองว่าจะต้องทำให้ดีขึ้นในไฟนี้เพราะนวมเล็กแบบนี้ถ้าพลาดโดนคือหล่นได้เลยกลับมาขึ้นสังเวียนไฟที่สองพิชิตชัยจะต้องเจอกับบททดสอบสุดโหดอย่างรามาดานออนดาสดาวรุ่งพุ่งแรงที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนักและความไวของอาวุธจากผลงานในไฟเปิดตัวที่จัดการน็อกจอมอึดอย่างยังดำจิตเมืองนนท์ได้ตั้งแต่ยกแรกในศึกวันลุมพินี สี่สิบเก้า เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้งานนี้พิชิตชัยจึงต้องติวเข้มในด้านความเร็วการออกหมัดเป็นพิเศษโดยได้พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ รับบทเป็นเทรนเนอร์เฉพาะกิจให้ผมเก็บตัวซ้อมเต็มรูปแบบได้ประมาณหนึ่งเดือนครับสภาพร่างกายตอนนี้เกินร้อยฟิตกว่าไฟที่ผ่านมาแน่นอนและผมยังได้พระจันทร์ฉายมาช่วยเทรนเรื่องความเร็วหมัดให้ด้วยเพราะการออกหมัดของผมยังช้ากว่ารามาดานอยู่จังหวะหนึ่งซึ่งตอนนี้การออกหมัดของผมเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วและในวันแข่งขันพระจันทร์ฉายก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงคอยแก้เกมที่มุมให้ด้วยครับโดยไฟนี้พิชิตชัยประกาศลั่นของงัดลูกประสบการณ์ทุกอย่างที่มีออกมาใช้เพื่อหวังกลับมาสร้างชื่อแจ้งเกิดให้ได้อีกครั้งด้วยการสยบดาวจรัสแสงระดับโลกอย่างรามาดานผมเชื่อว่าไฟนี้มีโอกาสจบน็อกสูงมากเพราะผมมองว่าเราทั้งคู่ต่างก็เป็นมวยหมัดหนักเหมือนกันถ้าใครโดนก่อนก็ร่วงได้สิ่งสำคัญคือต้องห้ามประมาทเด็ดขาดผมรู้ว่ารามาดานเขาเป็นมวยดาวรุ่งที่ดังไปทั่วโลกและกำลังสดมากผมมองว่านี่คือโอกาสสำคัญเลยที่จะทำให้ผมกลับมาแจ้งเกิดมีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกครั้งผมจะงัดประสบการณ์มวยทุกอย่างที่มีออกมาสู้เต็มที่แน่นอนครับยังไงผมก็ต้องเอาชนะในไฟนี้ให้ได้แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot one dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที